โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับพามาดูการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz CLS นะครับนี่ครับก็คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับนี่ส่วนที่เริ่มติดไปแล้วก็จะมีในส่วนของ ชิ้นนี้ดูออกไหมว่าติด ดูไม่ออกใช่ไหมครับว่าติดเพราะดูว่าติดแบบไม่เห็นนะว่าติดนะครับส่วนตอนนี้กำลังติดที่หลังคาอยู่นะครับตอนนี้คือขั้นตอนการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับก็ พามาดูกันให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะ นี่ตอนนี้นี่คือน้ำสบู่นะครับซึ่งจะไม่ทำให้ตัวรถเป็นรอยแล้วก็รีดฟิล์มใสได้ง่ายนี่สังเกตไหมเขารีดเสร็จแล้วมันก็เข้าที่เลยนะครับ นี่ครับ อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเพราะว่าผม มองในมุมสูงนะ เห็นปะ นี่ครับ ดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Lucky Speed นะครับ นี่ฮะ สังเกตนะฮะเมื่อสักครู่นี้ แป๊บเดียวนะครับหลังจากที่เขาวางฟิล์มเข้าไปเขาก็รีดแล้วก็ลงหมดแล้วนะครับ ไวมากนะครับ เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดฟิล์มใสกันรอยเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับนอกจากติดฟิล์มใสกันรอยแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีการเคลือบแก้วบนผิวแบบ super coat ไปแล้วด้วยทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้มันกระจกนะตรงนี้เป็นกระจกแต่เขาเอาออกใช่ไหม มันกระจกนี้เอาออกเพราะนั้นตรงโซนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง เราลูบไปตรงกลางแล้วตัดออกตรงนี้ก็จะแบบเนียนสวยงามเลยแตะเหมือนไม่แปะเลยเห็นป่ะแต่คุณเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยคือฟิล์มและนี่คือจริง เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับสวยงามแน่นอนสวัสดีครับ